มันใช้ยังไงวะ สามารถเปิดได้ปะคิดว่า ได้ดีดูได้นี่ไง ห้าสิบนาทีฮัลโหลเราทำแค่ห้าร้อยกรัมก็ยังสี่ชั่วโมงอยู่ฮัลโหลสามทุ่มครึ่งถึงจะได้กิน fail แน่ fail แน่ สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กับการที่เราจะมารีวิวเครื่องครัวนะคะ ก็ต้องบอกว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะมันก็มีเทคโนโลยีอะไรต่างๆ แล้วก็มีเครื่องครัวอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ เกิดขึ้นแบบเยอะแยะมากมายเลยสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องอบขนมปังอัตโนมัติ แต่มันจะทำได้ สิบแปด สิบเก้า เมนูเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นพวกขนมปังขาวเฉยๆ ขนมปังฝรั่งเศส ขนมปังยัดไส้ เค้กหุงข้าวก็ได้ โยเกิร์ตก็ได้ทำไอติมก็ได้ทำหมูหยองก็ได้ คือมันทำได้เยอะมากๆมากๆมากๆนะคะ จากที่เราดูแบบข้อมูลจากร้านขายที่เราแบบไปซื้อมานะคะแต่ว่าอยากจะขอบอกไว้ก่อนเลยว่าวันนี้มันอาจจะ fail ได้นะคะ อันนี้ต้องขอโทษจริงๆไว้ก่อนเลย แต่ไม่แน่มันอาจจะไม่ fail ก็ได้นะคะไอ้เครื่องนี้มันเป็นเครื่องที่มาจากจีนนะคะถ้าได้ดูจากเมนูนะคะเมนูใช้ยากมาก นี่คือขนมปังต่างๆเพราะเมื่อกี้ใช้ใช้แอป Translate แบบว่าลองดูแล้วตัวนี้แบบขนมปังต่างๆแต่ละอันเป็นหมวดหมู่นะ อันนี้อาจจะเป็นพวกเส้นแป้งก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยคู่มือยังไงหรออุ้ยทำสวยงามมากเลยเป็นแบบว่ากระดาษแข็ง แต่ภาษาจีนอีกแล้วภาษาจีนก็เลยถามที่ร้านไปว่ามีเมนูภาษาไทยไหมคะ พอเขาส่งไฟล์เมนูภาษาไทยมาปุ๊บพออ่านก็โอเค ไม่ต่างกับการที่เมื่อกี้เราใช้มือถือในการส่องแล้วไม่ได้ช่วยให้เรารู้เลยว่ามันใช้ยังไงวะคือมันงงมากทุกคน เราก็เลยคิดว่าเราจะมาใช้จิตสัมผัสของเราสัญชาตญาณล้วนๆ แต่คิดว่ามันคงไม่น่าจะผิดแปลกไปกว่านี้นะ เพราะว่าเมื่อกี้เราก็คือลองแปลแล้วว่าแต่ละอันแปลว่าอะไร คิดว่ากดไปกดมาก็น่าจะทำได้ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นทำนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน เรามาดูอุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องกันดีกว่านะคะ เครื่องนี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ก็คือถ้าตีกลมๆปัดเสร็จไปก็คือ สามพัน บาท ข้างในมีอะไรบ้างนะคะ เรามีอีตัวนี้ที่มันสามารถปลดล็อกได้ด้วยการเอียงแบบนี้แล้วก็ดึงขึ้นมาตะกี้เราแอบติดตั้งอันนี้เขามีนี้ให้นะคะ คือคำว่าอัตโนมัติเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่เครื่องอบอย่างเดียว แต่ว่าเราอะแค่เหมือนเทส่วนผสมทุกอย่างลงไปในสัดส่วนที่ถูกต้อง แล้วเซตโปรแกรมอะว่าเรากำลังจะทำอะไร แล้วมันก็จะทำให้ทุกอย่างตั้งแต่นวดแป้ง ยันอบจนเสร็จ คือเราไม่ต้องกลับมายุ่งอะไรกับมันอีกเลย ซึ่งเราก็จะติดตั้งอีตัวนี้ก่อนเพราะว่าเราก็จะทำขนมปังนะคะ ก็ต้องการพึ่งพาให้มันนวดแป้งให้เรานะคะ นี่ก็จะเป็นอันนี้นะคะที่ให้มา มีถ้วยตวง และที่ตลกคืออะไรตะกี้อ่านคู่มือภาษาไทยเขาเขียนว่าข้อควรระวังถ้วยตวงที่ให้มาตัวเลขไม่ตรง ตรงนี้เขียนว่าสามร้อยค่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันควรจะเป็นแค่สองร้อยสี่สิบ คือแม้กระทั่งอันนี้ที่ให้มามันก็ยังไม่ตรงนะคะ ก็เลยงงเหมือนกันว่าไม่รู้จะเชื่ออะไรได้บ้างนะคะ มีช้อนตวงนะคะ มีเป็นแบบช้อนโต๊ะ ช้อนชานะคะ แล้วก็มีอันนี้เอาไว้แงะแงะไอ้เครื่องนวด แงะไอ้ตัวนี้ออกมาจากตูดขนมปังที่สุกแล้วนะคะ แล้วก็ทางร้านก็แถมอะแดปเตอร์มาให้ เนื่องจากว่ามันเป็นปลั๊กจีนนะคะ เขาก็เลยมีอะแดปเตอร์มาให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดเตรียมอุปกรณ์กันดีกว่าค่ะ ว่าแบบเอ้ยเราต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาชั่งตวงด้วยกัน แล้วก็เรามาลุ้นดูกันค่ะว่าการใช้ครั้งแรกจากการที่พยายามศึกษาคู่มือแล้วด้วยนะ แต่อ่านเราไม่เข้าใจเลยเนี่ย มันจะสามารถทำให้เราทำขนมปังได้แบบรอดไหมนะคะไปเดี๋ยวไปดูกัน ก็เราจะมีคู่มืออันนี้ด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าเครื่องนี้เนี่ยมันสามารถทำได้หลายอย่าง เขาก็เลยจะมีสูตรนะคะต่างๆ ในการทำแบบอา sweet bread ขนมปังหวาน ถ้านอกเหนือจากขนมปังอ่ะ มีแบบมัฟฟินนะคะ มีโยเกิร์ต มีทำแยมได้ด้วย แล้วก็ทำ rice cake นะคะ ซึ่งจากการที่เราลองส่อง Google Translate อุ้ยใจเย็นๆ ส่อง Google Translate ไปแล้วเนี่ย คิดว่าจะทำสิ่งนี้ค่ะ มันอ่านว่าอะไรอะ cross bread เหรอ แล้วเราอะใช้ Google Translate ลองแปลเว้ย มันแปลว่าขนมปังก้น แต่ว่ามันเป็นอันที่มีแบบเหมือนอย่างธัญพืชสอดไส้อยู่ข้างใน เราก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยน่าจะตอบโจทย์สิ่งที่เรากำลังจะทำมากที่สุด ก็เลยส่องคำแปลแล้วเดี๋ยวจะยึดตามสูตรในหนังสือนี้เลย เพื่อป้องกันการผิดพลาดนั่นเองนะคะ ตามลำดับของเหลวก่อนแล้วค่อยเป็นลำดับของแข็งเทส่วนผสมลงไป เทเกลือน้ำตาลที่มุมตรงข้ามของถังขนมปังลองดูแล้วกัน สิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือไข่ไก่หนึ่งฟอง อันนี้ล้างแล้วนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะกดถ่ายเราล้างแล้วนะคะทุกคน การเทส่วนผสมต่างๆ ลงไปในเครื่องนี้คือเขาก็เขียนในคู่มือภาษาไทยนะว่าว่ามันจะมีลำดับของแข็งของเหลวก่อน ก็คือของแห้งของเปียกอะไรเงี้ยว่าจะต้องเอาอันไหนลงก่อนลงหลัง ซึ่งเราก็จะเรียงตามอันนี้ได้เลย นมสดหนึ่งร้อยสี่สิบกรัม เนยจืดนะคะสามสิบกรัมที่เราตวงมาแล้วนะคะ ไป เกลือครึ่งช้อนชาเป๊ะ น้ำตาลทรายสี่สิบกรัม วิธีการชั่งตวงที่ถูกต้องนะคะทุกคน ภาชนะวางก่อน ยังไม่ต้องเปิดเครื่องนะคะ วางก่อนนะคะ แล้วค่อยเปิดเครื่องนะคะ มันจะเป็นการเหมือน set zero นะคะ ก็คือจะไม่รวมภาชนะของเราเข้าไป น้ำตาลสี่สิบกรัมเทลงไป แป้งสามร้อยกรัม แล้วก็ยีสต์อยู่บนสุด ใส่ข้างบนค่ะ ครบถ้วนกระบวนความ เราจะใส่น้องลงไปอย่างงี้ อึ๊บ ล็อกแล้ว ลูกเกดมันแบบใส่ตรงช่องนี้เว้ย คือที่เราตัดสินใจซื้อเครื่องนี้มาเพราะอะไรรู้ป่ะเราก็ลองดูหลากหลายยี่ห้อเว้ย แล้วเราก็เห็นว่าอันเนี้ยเฮ้ยมันมีแบบช่องแยกเรารู้สึกว่ามันดูน่าสนใจดีจังแต่ moment แห่งความเป็นจริงมันมาแล้วค่ะทุกคน คือเปิดมาเนี่ยนะคะ พอเราเสียบปลั๊กปุ๊บมันจะติด ปุ่มแรกคือเมนู พอเรากดเป็นหนึ่งทีมันจะกระพริบนะคะ แล้วเราก็สามารถใช้อันนี้หมุนนะคะ แล้วเลือกโหมดตามตรงนี้ได้เลย นี่ไหนพอหมุนปุ๊บเนี่ยตรงนี้ก็จะเปลี่ยนพวกเวลาก็จะเปลี่ยนตามว่าเราทำอะไร
อ๋อ
ซึ่งปุ๊บสี่ชั่วโมงใช่หรือเปล่า อ๋อ แต่นี่ หนึ่งพัน กรัม อ่ะ เราจะต้องเปลี่ยนขนาด พอขนาดนะคะ เราเปลี่ยนไปโหมดขนาด เราทำแค่ห้าร้อยกรัม ก็ยังสี่ชั่วโมงอยู่ ฮัลโหล อ๋อ อันนี้คือระดับความเผาไหม้นะคะ ว่าอยากให้มันแบบไหม้ขนาดไหน อันนี้ในสูตรเขาบอกให้เอา medium ก็คืออันนี้ แล้วก็กดเลย เฮ้ย มันไอ้นี่แล้ว สามารถเปิดได้ปะคิดว่า ได้ดีดูได้นี่ไง
เครื่องซักผ้า
คือนึกภาพว่าถ้าเราเอาไปใส่อีเครื่องทำขนมปังที่เราเพิ่งซื้อมาคลิปที่แล้วอะตอนเนี้ยตอนเนี้ยแป้งนวดเสร็จละ ไม่ด้วยความที่ auto มันอเนกประสงค์ พอมันอเนกประสงค์อะมันจึงเหมือนไม่ได้เลือกว่าเราทำอะไรอยู่ในในโหมดของการแบบนวดแป้งนึกออกปะมันก็เลยเป็นแบบ universal ก็คือกลางๆ ให้ใช้ได้กับทุกเมนูอะไรเงี้ย ซึ่งการนวดแป้งใช้เวลากี่นาทีห้าสิบนาทีเหรอ จริงเหรอวะ นานอยู่นะ อ่ะ ปล่อยน้องไป นี่นี่นี่ ได้อยู่นะนี่ ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงต่อนะคะเดี๋ยวจะค่อยๆเดินมาเป็นพักๆมาดูว่าน้องทำงานถึงไหนแล้วไป ทุกคน อยู่ดีๆน้องก็หมุนแรงนี่เฮ้ยมันดูเป็นรูปเป็นร่างมากนี่เพิ่งผ่านไปสามนาทีเองนะจากห้าสิบเหลือสี่สิบเจ็ดเองอะ ก็เจ๋งดีนะอยากจับอะ มันจะต้องนุ่มแม่นะมากแน่ๆเลย ทุกคนคือจริงๆเราเนี่ยติดตั้งเราจะถ่ายทำแลบให้ทุกคนดูว่าความเปลี่ยนแปลงของน้องเป็นยังไงแล้วเราก็เพิ่งนึกได้ว่าแล้วลูกเกดจะลงไปตอนไหนวะเนี่ยถ้าเปิดฝาทิ้งไว้แต่ตอนนี้คือน้องกำลังหมุนสนุกมากแล้วก็เริ่มเนียนขึ้นเรื่อยๆนะได้อยู่นะมีหยุดเป็นพักๆแล้วก็เปลี่ยนจังหวะการหมุนไปเรื่อยๆสนุกว่ะ ทุกคนคะคือจะบอกว่าหลังจากที่เราแบบเฮ้ยปล่อยให้เครื่องมันทำงานไปใช่ปะเราก็รู้สึกว่าสี่ชั่วโมงมันยาวนานมากแบบไม่ไหวแล้วเว้ยเราก็เลยขออนุญาตแบบหนีไปทำเล็บมาตอนนี้เนี่ยเหลือเวลาอีกสองชั่วโมงห้านาทีสิ่งที่เราลุ้นมากที่สุดนะคะลูกเกดมันจะลงไปจริงไหมพอเรากลับมาเว้ยทุกคนมันหายไปแล้วลูกเกดมันลงไปแล้วจริงๆตอนนี้เหมือนน่าจะเป็นช่วงพักแป้งนะเพราะว่ามันยังไม่อบอะยังไม่มีอะไรร้อนแล้วเราก็แอบเปิดไปแล้วด้วยเมื่อกี้นี่น้องคือฟูเต็มที่เหลือแค่อบอย่างเดียวแล้วนะแล้วเราก็จะได้กินแล้วแต่ว่าไอ้คำว่าจะได้กินแล้วเนี่ยคือสองชั่วโมงห้านาทีตอนนี้คือกี่โมงแล้ววะทุ่มครึ่งอะสองทุ่มครึ่งสามทุ่มครึ่งถึงจะได้กินอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสุดท้ายกันดีกว่าค่ะว่าแบบน้องนางจะอบตัวเองยังไงแล้วสุดท้ายแล้วจะแบบเป็นยังไงรสชาติดีไหมนะคะเดี๋ยวเราลุ้นกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนเวลาหายไปหมดแล้วจริงๆตอนเสร็จเนี่ยมันมีร้องติ๊ดติ๊ดด้วยนะคะทุกคนอยากจะบอกว่าตอนนี้กลิ่นคือดีมากๆเราจะเปิดแล้วนะหนึ่งสองสาม โห หน้าตาคือดูดีมากดูดีมาก
ดูดี
อุ้ย
ลูกเกด
เออมีความแบบกรอบๆนี่อ๋อลืมไปเลยเราลืมเอานี้ให้ดูเว้ยอันนี้คือสิ่งที่เขาแถมมาให้ด้วยเว้ยแต่มันบางมากเว้ยจนเรารู้สึกว่าไม่น่าปลอดภัยก็เลยขอใช้ของตัวเองดีกว่าอันนี้ได้จากกล่องสุ่มนะคะแต่คือเป็นอันที่เราแบบใช้เสมอๆอ่า เฮ้ยได้แล้วยังไง อันนี้เราเลือกให้ข้างนอกมันกรอบเนี่ยคือมีเดียมก็คือแบบกลางๆนะคะ หลังจากที่เราอินเสิร์ตเสร็จแล้วเราจะมาหั่นจริงๆแล้วนะคะทุกคน เฮ้ย หูข้างในมันดูเหนียวนุ่มทุกคนหูแล้วแบบควันอย่างฉุยคือตอนนี้มันยังร้อนอยู่แต่แบบ เฮ้ยมันดูดีมากดูนุ่มดูกรุ่นเอาแล้วนะชิมแล้วนะ อืมต้องบอกว่าสูตรนี้เราว่าน้ำตาลน้อยไปหน่อยเอ้ยแต่ไม่ถ้าเราจะตีว่ามันเป็นแบบขนมปังแล้วเอาไว้แบบไปทาแยมอย่างอื่นอะได้นะ
มันต้องไปกินกับอย่างอื่นต่อไง
เออไปกินกับอย่างอื่นต่อได้อะลูกเกดลูกเกด อืมดีมากเลยทุกคนแล้วมันกำลังร้อนๆอ่ะ อืมเฮ้ยมันดีทุกคน happy ละตอนแรกคิดว่า fail แน่เลยรู้ป่ะอ่านคู่มือแบบใช้ Google Translate ก็แล้วอ่านคู่มือภาษาไทยที่ร้านให้มาก็แล้วไม่เข้าใจไม่พอพยายามหาไว้ว่ายี่ห้อเนี้ยมีคนทำรีวิวเป็นวิดีโอไหมจะได้ดูไม่มีแล้วก็แบบเอาแล้ว fail แน่ fail แน่ไม่ fail ค่ะทุกคนดีใจมากเอาเป็นว่าอันนี้มันยังทำได้อีกหลายอย่างใครอยากจะดูเมนูไหนอีกนะคะก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันละกันนะคะคือนอกจากแบบขนมปังต่างๆเขายังทำโยเกิร์ตได้ทำไอติมได้คือทำแบบเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยได้ใช่เพราะฉะนั้นก็อยากดูอะไรคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นี้คุ้มไหมอ่ะลองคอมเมนต์มาบอกกันด้วยละกันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะเพราะว่าเราจะก้าวไปสู่สามล้าน sub ด้วยกันนะฮะโอเคขอตัวไปกินขนมปังแสนอร่อยของข้าพเจ้าก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายวันนี้ไม่ fail happy